สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะจ๊ะ วันนี้เข้าครัวนะคะ ก็พบกับสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับจากครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้วัตถุดิบเป็นปูนานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าหญิงมีเมนูอะไรมาฝากทุกท่านจ้า เมนูที่เราจะพาทุกคนทำในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูปูนานึ่งดองน้ำปลานะคะ วัตถุดิบสดๆจากท้องไร่ท้องนากันเลยทีเดียวค่ะ ก็หญิงใช้วิธีการดองโดยการนึ่งซะก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสาะท้องแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานด้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบทาน แบบสดดองสดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้ทั้งแบบดองแบบนึ่งแล้วก็ดองสดนะคะ วิธีสังเกตปูนานะคะ ถ้าเขาสดอยู่นะคะ มันจะดูง่ายมากก็คือตัวผู้เนี่ยกระดองเขาจะใหญ่และมีสีม่วงนะคะ อันนี้นึ่งมาแล้วก็จะเป็นสีเดียวกันหมด ส่วนตัวเมียก็จะเป็นปูตัวเล็กลงมานิดนึง แล้วก็มีกระดองสีน้ำตาลนะคะ นี่คือลักษณะของปูตัวเมีย ตัวใหญ่กล้ามใหญ่เมื่อสักครู่นี้คือลักษณะของตัวผู้นะคะ นึ่งออกมาก็จะเป็นหน้าตาเดียวกันหมดแบบนี้นะคะ ก่อนจะนึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปล้างความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดองสดหรือว่าดองแบบนึ่งนะ อันนี้ก็คือหญิงล้างความสะอาดหลายน้ำมากแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่ง วิธีการนึ่งก็คือตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ หลังจากนั้นจะใช้ซึ้งนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะใช้หวดนึ่งข้าวนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้เวลานึ่ง 5 นาทีนะคะ เขาสุกเร็วอยู่แล้วปู แค่ปูเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้เลย ปิดไฟพักเขาไว้ให้เย็นตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมเครื่องปรุงในการดองน้ำปลาหรือการดองนะคะ ดองวิธีนี้จะใช้ทานกับข้าวเหนียวจิ้มร้อนๆก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเอาไปใส่ส้มตำ นำไปยำแบบยำสุกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านก็ถ้าไม่ทานปูนาก็เป็นปูทะเล จะเป็นปูแสม หรือปูม้าก็ได้นะคะ ส่วนถ้าใครทานดิบนะ หญิงแนะนำนิดนึงนะคะ เราจะต้องนำปูที่ล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยไปแช่ไว้อย่างต่ำๆเลยนะคะ อุณหภูมิ-20นะ ติด-20 องศา ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็จะนำมาดองได้ ก็จะช่วยทำให้ ฆ่าพยาธิฆ่าเชื้อในปูได้นะคะ หรือใครมีตู้แช่แข็งอุณหภูมิ-35 องศา ก็ใช้เวลาแช่แค่ 15 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ การดองน้ำปลากันก็จะประกอบไปด้วยน้ำปลาดีนะคะ น้ำปลาดีก็คือน้ำปลาแท้นั่นเองค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ มันจะไม่เค็มมาก น้ำกระเทียมดองจ้า ใครไม่มีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ อัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้จ้า อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ หรือผงนัวของชาวอีสานนั่นเอง จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใครทำทานเองไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ อันนี้เป็นกระเทียมกลีบนะคะ แกะให้เรียบร้อยเป็นกระเทียมไทย กระเทียมจีนก็ได้นะคะ แกะเปลือกเขาออก ปุบให้แตกนะคะ กลิ่นเขาจะได้ออกมาเวลาเรานำไปดองรวมกันนะคะ อันนี้ ดองแบบใส่ส้มตำก็ได้ ทานเล่นก็ได้ หรือว่าจะจิ้มข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ปูนาก็จะเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ มันจะเก็บไม่ได้ ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ต้องใช้วิธีการขุดเอา อันนั้นก็แต่จะได้ทานปูที่มีความมันมากเลยนะคะ อันนั้นอร่อยช่วงหน้าแล้งนะคะ หน้าเกี่ยวข้าว แต่ช่วงนี้ก็จะไม่มันสักเท่าไหร่ ส่วนมากปูเขาก็จะวางไข่นะคะ แต่ว่าเก็บได้หาได้ง่ายนะคะ เราก็เลยจะมีวัตถุดิบตัวนี้เยอะหน่อย ต้นทุนที่จะใช้ก็ค่อนข้างจะไม่สูงมากเท่าพวกปูทะเล ปูแสม ปูม้านะคะ อันนั้นก็ต้นทุนสูงนิดนึง แต่ใครไม่ทานปูนาก็แนะนำใช้ปูตัวนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ปูทะเลเนี่ยนะคะ มันเป็นน้ำเค็ม มันก็ จะทานดิบได้นะคะ ก็เลยนิยมดองเป็นปูดิบกันนะคะ อันนี้เป็นปูน้ำจืด เราก็เลยต้องดองโดยวิธีการนึ่งซะก่อนนะคะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำดองนะคะ จะใช้กระทะแบบที่หญิงทำตอนนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ภาชนะเป็นหม้อนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปจ้า หรือใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ จุดไฟได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางจ้า ตามด้วยน้ำปลาดีนะคะ อยากจะบอกว่ายี่ห้อเมกาเชฟ หรือตาหอยนางรมนะคะ อร่อยนะคะ เวลานำมาทำปูดองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูทะเลหรือว่าปูนาเนี่ยแหละค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลทรายจ้า หญิงเลือกใช้2น้ำตาลผสมกันนะคะ เนื่องจากว่ามันจะได้ความหอมด้วยนอกจากความหวาน ส่วนกระเทียมสดนี่นะคะ เราไว้ใส่ในขั้นตอนที่เราจะดองนะคะ ส่วนน้ำดองเนี่ยใส่แค่นี้พอ แล้วก็ทำการเคี่ยวให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเคี่ยวจนข้าวเหนียวนะคะ แค่ส่วนผสมทั้งหมดละลายแล้วก็เดือดนะคะ เดือดสักเล็กน้อยก็ พอแล้วนะจ๊ะ เราไม่ต้องการความข้นเขานะ วันนี้เราจะไม่ใส่ให้ท่วมปูนะคะ ปูเราวันนี้ใช้ปูนา 1 กิโลกรัมหรือ 1,000 กรัมนะคะ เราจะใส่ลงไป ในการดองปูเนี่ยจะได้น้ำดองนี่แค่ครึ่งหนึ่งของปูทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการ กลับด้านเอานะคะ มันจะได้ไม่เปลืองน้ำดองตรงนี้มาก เพราะว่าเราดองไปสักพักน้ำปูก็จะออกนะคะ น้ำปูที่เรานึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ เราใช้วิธีการนึ่งปู เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันปูออกไปกับน้ำนะคะ ฉะนั้นเราเลยไม่ทำการต้มนะคะ เวลาจะดองสุก เราจะใช้วิธีการนึ่งเอานะคะเพื่อนๆ มันจะรักษากักเก็บ ความมันในมันปูในท้องเขาได้นะคะ อันนี้เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะละลายและเดือดขึ้นมานะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มจะละลายดีแล้วนะคะ น้ำตาลทรายนี่ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วค่ะ ละลายเร็วอยู่แล้ว แต่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันมีทั้ง ในส่วนของที่เป็นน้ำตาลอ้อยแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แต่ชื่อเขาเรียกน้ำตาลมะพร้าวเฉยเวลาเราไปซื้อนะ จริงๆมันก็คือน้ำตาล อ้อยผสมกับน้ำตาลมะพร้าวทั้งสองส่วนเลยนะคะ ไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บได้ เราใช้สองอย่างนี้ผสมกันมันจะได้นอกจากความหวานแล้วมันจะได้ความหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมดีด้วยนะคะหญิงก็เลยเลือกใช้ทั้งสองชนิดเลย สูตรนี้ดองได้ทั้งปูสดแล้วก็ปูนึ่งแบบที่กำลังทำอยู่ในวันนี้เลยนะคะ หลังจากละลายได้ที่แล้วก็เดือดเรียบร้อยก็นำพักไว้ให้เย็นนะคะ รอการดอง ตอนนี้ก็เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำดองของเรา ภาชนะที่ใช้วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นพลาสติกนะคะ แต่ลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีโหลแก้วก็แนะนำให้ต้มโหลแก้วนะคะ ก็จะเก็บรักษาได้นานมากขึ้น ใช้วิธีการต้มเอานะคะ ถ้าเป็นโหลแก้วพลาสติกนี่ก็แค่ลวกๆเอา เพราะว่าเดี๋ยวเขาหดตัวนะคะนำปูนานึ่งของเราใส่ในภาชนะของเราได้เลยค่ะ สูตรที่ลงวันนี้นะคะ จะเป็นสูตร ปูนาดองน้ำปลาแบบที่เอาไว้ทานกับข้าวนะคะ เน้นทานกับข้าวหรือจะใส่ส้มตำด้วยก็ได้ หญิงก็เลยจะไม่ใส่น้ำดองเยอะนะ ตามด้วยกระเทียมสดจะใช้เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมกลีบใหญ่แบบนี้กระเทียมจีนก็ได้นะคะ ใครชอบมีรสเผ็ดนิดนึงก็จะซอยพริกใส่ในขั้นตอนต่อจากกระเทียมนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ใช้ทัพพีกดเบามือนะคะ หลังจากนั้นถ้าใครอยากใส่พริกก็ใส่พริกซอยต่อจากกระเทียมได้เลยนะคะ ตอนนี้นำน้ำดองที่เราได้เตรียมไว้เย็นตัวแล้วเทลงไปได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการ ได้น้ำดองมากกว่านี้เพื่อจะใส่ในส้มตำหรือยำนะคะ ก็แนะนำให้ทำเพิ่มนะคะ เป็น2เท่าจากสูตรที่หญิงลงในวันนี้นะคะ มันก็จะได้น้ำดองท่วม ปูนา1กิโลนี้พอดี เราก็จะนำน้ำเขาไว้ใส่ส้มตำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่วันนี้หญิงจะใส่แค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปูเขาก็จะออก เราจะเน้นว่าผ่านไป1คืนเนี่ยเราจะมากลับด้านเขาจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะคะ1คืนนะคะ แล้วจากนั้นคืนที่2ก็ทานได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูดองสด หรือปูดองนึ่งตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ต้องการน้ำไว้ใช้เยอะ เราก็เลยใส่แค่ครึ่งเดียวของปูนาทั้งหมดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าผ่านไป1คืน ต้องนำมากลับด้านเขานะคะ แล้วครบ2คืนก็สามารถทานได้เลย เอาไปจิ้มข้าวเหนียว ร้อนๆนะจ๊ะ จะซอยพริกใส่ในตอนนั้นก็ได้ตอนที่เราจะทานเสร็จเรียบร้อย เก็บเข้าตู้เย็นเลยนะคะ หรือใครไม่มีก็แช่ในถังน้ำแข็งใช้ได้นานเลยละค่ะ เอาไว้ทำเมนูต่างๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า